สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 23 พฤศจิกายนคลิปก่อนนอนครับวันนี้ 2 ทุ่มเศษๆมาพบ กันไวกว่าปกติครับปกติคลิปก่อนนอนจะมา 4-5 ทุ่ม วันนี้มาเร็วกว่าปกติครับ ก็ มาพูดเรื่องชาวนากันนะครับพูดคุยกันก่อนนอนวันนี้ ตกลงเงินประกันรายได้ข้าวรัฐบาลจะจ่ายงวด3เป็นต้นไปวันไหนงวด3นี่ยังค้างพี่น้องอยู่นะครับจะจ่ายได้ตอนไหน แล้วก็อีกเรื่องที่จะพูดคุยกันก็คือค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันตกลงรัฐบาลจ่ายหรือไม่จ่ายกันแน่นะครับ ตอนนี้ ที่โครงการประกันรายได้ยังหยุดการจ่ายไว้อยู่ก็เพราะว่าครม.ยังไม่ได้อนุมัติงบเพิ่มเพราะว่า ยังอนุมัติไม่ได้ เพราะถ้าหากขืนอนุมัติไปเนี่ยจะผิดพรบ วินัยการเงินการคลังตามมาตรา 28 นะครับตอนนี้ยังติดภาระตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องแก้ไขจุดนี้ก่อน ก็ มีข่าวเปิดเผยว่า นายดนุชาพิชยนันท์ ซึ่งเป็น เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า เรื่องโครงการประกันรายได้ไม่มีปัญหาเพราะรัฐบาลได้ดำเนินการอยู่แล้ว หลังจากที่แก้ปัญหา เกี่ยวกับภาระทางการเงินการคลังตามมาตรา 28 ได้เสร็จก็จะจ่ายอย่างคล่องตัว ซึ่ง เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ได้ เปิดเผยต่อ กับผู้สื่อข่าวว่า ก็ อีกสักครู่กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเร่งหารือ กันให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วคาดว่าจะได้ข้อสรุป ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้หรืออย่างช้าไม่เกินเดือนธันวาคมนี้ไม่เกินกลางเดือนธันวาคมนี้ครับ ซึ่งก็น่าวิธีซึ่ง เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ได้บอกว่า น่าจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ออกมาแน่นอนนะครับ เอาละครับข่าวเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นตามที่เลขาธิการสภาพัฒน์ว่าเราก็มาไล่ไทม์ไลน์กันเลยว่า จะจ่ายได้ตอนไหนครับ เอาสมมติเอาตามไทม์ไลน์ที่อย่างช้าที่สุดเลขาธิการสภาพัฒน์ว่า เขาแก้ปัญหากันได้เขาได้ข้อสรุปกลางเดือนธันวา หลังกลางเดือนธันวาก็จะมีการเสนองบประมาณเสนอของงบประมาณเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ก็ครม.ก็จะอนุมัติประมาณหลังกลางเดือนธันวานะครับ ถ้าครม.อนุมัติปั๊บหลังจากนั้นเป็นต้นไป มติครม.ก็จะถูกแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานธกส.รับทราบมติครม.ธกส.ก็จะ จัดทำแผนการโอนแล้วก็จะโอนให้ชาวนาได้ ในงวดที่เหลือ ที่ชาวนายังไม่ได้รับต่อไปนะครับซึ่งถ้าเป็นตามนี้เร็วสุดนี่ธกส.ก็น่าจะโอนได้ราวๆสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวานะครับแต่ถ้าการดำเนินการต่างๆไม่เป็นไปตามนี้มันช้ากว่านี้ ก็จะไปได้มกรา65นะครับนี่ไทม์ไลน์จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือแนวทางการจ่ายประกันรายได้งวดที่เหลืองวดที่ยังไม่จ่ายนะครับ แต่ที่แน่ๆไม่ว่า งวดไหนก็ช่างโครงการประกันรายได้รัฐบาลจ่ายแน่นอนเพราะรัฐบาลอนุมัติไปแล้วนะครับ ต่างจากโครงการนี้นะครับ ต่างจากโครงการช่วยค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่ไร่ละ1,000 ครัวเรือนและไม่เกิน20 ไร่ 20,000 บาทต่อครัวเรือนนี่ โครงการนี้นี่ ยังไม่ได้อนุมัตินะครับ คือรัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติ คณะรัฐมนตรียังไม่ได้อนุมัติโครงการและยังไม่ได้อนุมัติงบประมาณเพราะฉะนั้นโครงการนี้ยัง บอกอะไรไม่ได้ว่าจะจ่ายได้หรือไม่ได้ เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าเขาจะใจปั้มไหมใจสู้ไหมใจสู้ที่จะช่วยเหลือชาวนาไหมถ้าใจสู้ก็เสนอเข้าที่ครม.เข้าที่ประชุมครม.ครม.อนุมัติ นะครับแต่ตอนนี้ เสนอไม่ได้ เพราะว่าเสนอไปครม.ก็อนุมัติไม่ได้เพราะติดภาระทางการเงินตามภาระการเงินการคลังตามมาตรา 28 เสนอเข้าไปก็อนุมัติไม่ได้ นะครับเพราะนั้นก็ต้องดองไว้อย่างนี้ เรื่องนี้ถูกดองมาแล้วนะครับทีนี้ จะเสนอไหมทีนี้จะเสนอมันต้องหารือกันหลายฝ่ายระหว่าง คณะกรรมการ นโยบายข้าวแห่งชาติกระทรวงพาณิชย์ คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติก่อน แล้วก็กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณไหวไหมนายกเอาไหม นะครับนายกก็เป็นประธานนบข.ด้วย ประธานนโยบายข้าวแห่งชาติด้วยคือเขาต้องแก้ปัญหาเรื่อง ติดภาระ ตามมาตรา 28ให้เสร็จก่อนแล้วก็ให้จ่ายประกันรายได้ข้าวได้เลื่อนไหลก่อนทีนี้ก็มามองดูว่า ถ้าจะจ่ายอีกไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกิน 20,000 บาทนี่ งบอีก 50,000 กว่าล้าน 54,000 ล้านขึ้นไปนะ จะมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าไม่มีปัญหาถ้ารัฐบาลสู้รัฐบาลก็อนุมัติมันก็จะมีในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้ณวันนี้ 23 พฤศจิกาท่านฟังข้อมูลนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ 23 พฤศจิกา 2564 โครงการนี้ยังไม่มีนะครับตอนนี้เพราะ รัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติครับเรื่องมันมีอยู่แค่นี้นะครับแต่ในอนาคตจะอนุมัติหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใจปั้มขนาดไหนสู้ขนาดไหนว่าจะช่วยชาวนาถ้าสู้ เขาก็ต้องยอมแบกรับภาระทางการเงินการคลังแล้วก็ เสนอเข้าที่ประชุมครม.และครม.อนุมัตินะครับ แต่ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นต้องแก้ปัญหาประกันรายได้ให้จ่ายได้อย่างลื่นไหลซะก่อนนะครับทั้งหมดก็คือ ไทม์ไลน์และแนวทางการที่จะจ่ายประกันรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรา สัปดาห์ท้ายของเดือนธันวาอาจจะเริ่มจ่ายได้หรือช้ากว่านั้นมกราคม65แน่นอนครับส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่ารัฐบาล จะไหวหรือไม่ไหวครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ